สวัสดีตอนเช้าสายๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงเช้าครึ่งนะคะ 10 โมง 30 นาทีนะคะทุกคน นั่นแหละ มื้อนี้ก็จะไปเอื้อหลานกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เพราะว่าสิเอิ้นลูกค้าบ่ฮะ ลูกค้า <laughs> ที่อยากให้พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะไปทาสีให้นะคะ เพิ่นก็นัดให้พ่อใหญ่ฝรั่งไปเบิ่งมื้อนี้นะคะ หลายคนอาจจะถามสงสัยว่า อ้าว แล้วงานที่ไปเบิ่งมื้อนั้นยังบ่ทันได้ลงมือ คือไปเบิ่งตรงนี้ก่อน คือมันเป็นคิวนะคะทุกคน นั่นแหละ เราก็ไปเบิ่งไว้แล้วก็มาเรียงคิวไว้นะคะ ว่ามื้อใดเสร็จจากตรงนี้แล้วสิได้ไปเฮ็ดหม่องใดจั่งซี้นะคะ อันนี้นะบริษัทที่จ้างเรานะคะทุกคน ให้เราน่ะเป็นคนไปดูงานนะคะ ไปดูแล้วก็แล้วเอามารายงานบริษัทนะคะ ว่าเป็นจั่งใด สิเฮ็ดจักมื้อจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ คันแล้วเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปตรงนั้นแบบนี้นะคะทุกคน มื้อนี้ก็เลยอาจจะไปดูนะคะ ห่างไกลจากบ้านก็ 100 กว่ากิโลนะคะทุกคน นั่นแหละนะคะ มื้อนี้ก็จะใส่เสื้อแขนสั้นเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ อากาศฮ้อนฮ้อนนะคะ 2-3 มื้อมานี่ฮ้อนมากเลย ก็จะพยายามจิบน้ำบ่อยๆนะคะ อันละค่ะ <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็รอพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ข้อยก็แต่งกาแฟแล้วก็แต่งเอาน้ำ เอาแซนด์วิชไปกินนำนะคะทุกคน แล้วก็อาจจะแวะซื้อของนะคะ แวะซื้อของก่อนกลับบ้านนะคะทุกคน นั่นแหละ มาค่ะ วันนี้มื้อนี้จะพาไปเที่ยวเอื้อหลานกันนะคะ เดือนประมาณปลายเดือนกันยานั่นแหละค่ะ ก็จะมีงานฟักทองนะคะ ก็จะไปอีกนะคะ อาจจะไปนอนอยู่พุ้นจักคืนหนึ่งหรือ 2 คืนนี่แหละค่ะ แพลนไว้กับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจั่งค่อยไปเที่ยวกันอีกนะคะทุกคน มื้อนี้เราไปดูงานก่อนนะคะ ว่าจะทาสีแบบใดจั่งซี้นะคะ ไปค่ะทุกคน เราไปเที่ยวเอื้อหลานกันนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวหัวขวัญสีหมวกกับสีเสื้อข้อยนะคะทุกคน ที่หัวขวัญก็เพราะว่ามันสีเข้มนำกันนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าลาวก็ชมข้อยอยู่นะคะ ว่าข้อยใส่สีเขียวแล้วข้อยน่ะดูดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนน่ะลาวก็จะแอนตี้สีเขียว เพราะว่าเกิดมาลาวบ่เคยมีเสื้อสีเขียวเลย ว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละ ขับรถผ่านบ้านลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่ง
Jag kommer till min kund. Va?
Min kund.
Får inte filma då.
ข้ามสะพานไปเออร์ลานนะคะทุกคน โอ้ย
Se vad är det långt till vattnet.
Ja, jättelångt.
Så snö och vi går här, vi går. Oj.
Ja, precis.
You think she
ทุกคน ตอนนี้นะอยู่เออร์ลานแล้วนะคะ อากาศฮ้อนฮ้อนค่ะทุกคน Hur många grader här ni?
Jag vet inte. 25 kanske.
25 องศา แต่ว่าคือฮ้อนคักแท้
24 kanske, 25.
ค่ะ อาจจะฮ้อนแต่อยู่ในรถก็ได้ <laughs> ข้างนอกอาจจะเย็นซวยๆ ก็บ่จักละ
Very much horses. I think this is
300 meter ligger destinationen till höger.
Yeah. 300 meter. Can you counting?
ทุกคน ไกลไกลหม่องที่พ่อใหญ่สิมาทาสี ไปกลับประมาณ 500-600 ค่าน้ำมันทุกคน เบิ่งลาวสิมีเงินเติมน้ำมันมาทาสีบ่
Destinationen ligger till höger.
ไปอยากหัว
Höger, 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 höger.
โอเค now we
Yes.
stand here.
I don't know.
Maybe there.
You think? I think we passed already. Can take left över.
โอเค ทุกคน นี่แหละหม่องที่พ่อใหญ่ฝรั่งสิมาทาสี แต่ว่าตอนนี้ลาวใจออกแล้วค่ะทุกคน มันไกลคักโพด ไปกลับ500กว่า ค่าน้ำมันน่ะ เราสิมีเงินเติมน้ำมันมาท้าบ่ ตะลิโตนซาดแท้ <laughs> ทุกคนมาจิบกาแฟถ่าพ่อใหญ่ฝรั่ง มื้อนี้อากาศร้อนร้อน บ่แม่นร้อนย้อนสีหมวกข่อยกับเสื้อข่อยดีๆ นะคะ 26 องศานะคะ ตอนแรกข่อยบ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศก็ว่ามัน 25 นะคะทุกคน ตั้งแต่ 26 องศา เพิ่นหากินกาแฟร้อนๆ ตื่มก็สิร้อนอีก เบิ่งมาเผิ้งมาอยู่ เบิ่งก็ปัดเผิ้งออกก่อนค่ะทุกคน สิเข้ารถ <laughs> คันบ่เปิดก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวให้เผิ้งไปก่อน
Nej, nej, de hade en liten väg där, Annie.
โอเค
<laughs> Jag missade den ju. Och
โอเคค่ะนี่อ่ะ
det är jättelångt att åka, så 1,5 timme. Och sen, ja.
อ่ะ
Ja, visst, smörgås hade vi.
พ่อใหญ่
Har du ätit?
พ่อใหญ่เราใจออกแล้วบ่อยากกันเฮ็ดนะคะทุกคน ว่าเจ้าของบ้านทรงเป็นน่ะ บ่ค่อยโอเคนะคะ นั่นแหละ แล้วอีกทาง
What you doing?
ระยะทางก็ไกล
Yeah, what you done?
เดือนละ เอ้ย มื้อค่าน้ำมันไปกลับ 500-600 ทุกคน สิเอาเงินใส่เติมน้ำมันมา
What's happened?
นั่นแหละ โอเค fika <laughs> จิบกาแฟก่อนนะคะทุกคน
Nej, vi fikar inte, prata. <laughs> Okej, bye bye.
ไปค่ะทุกคน กลับบ้านมาไกลกระดอกกระเดี้ย สิเอาเงินใส่เติมน้ำมันน่ะ เที่ยวมาทุกมื้อทุกมื้อ อย่างน้อยก็ต้อง 2 อาทิตย์นะคะ นั่นแหละ
In här.
โอ้ย
Ja, men vägen är här.
พุ่นน่ะ
Här är vägen. <laughs> Du kan stoppa kön.
นั่นแหละ ไปบอกพ่อใหญ่ไปคิดเบิ่งดีๆ คันเจ้ามีเงินเติมน้ำมันมา เจ้าก็มา แต่ว่าข่อยน่ะบ่เติมให้ ก็ว่าจั่งซี้นะคะทุกคน การทำงานเดือนนี้บ่ได้เงินสิ้นเดือนเด้ ต้องไปได้พู้น เดือนหน้าพุ้นน่ะ นั่นแหละ ก็ละเงิดหลาย แต่งานที่ไปเบิ่งไว้น่ะกะยังบ่ทันได้เริ่มต้นเฮ็ดอยู่ กับบริษัทนั่นล่ะทุกคนบอกมาเบิ่ง วันนี้แล้วก็ แต่บริษัทเขาบ่ออกเงินให้เติมน้ำมันให้ก่อนเด้ เราต้องออกเองนั่นล่ะค่ะ ข้อยก็เลยให้พ่อใหญ่คิดเบิ่งดีๆ แล้วก็ไปคุยกับบริษัทนะคะทุกคน อันแหละ ป้า บัดนี้เราก็กลับบ้านนะคะ นี่เกือบ 200 กิโลนะคะ จากบ้านมานี่ ไปกลับก็เกือบจะ 400 นะ เบิ่งดู สิเอาเงินนั่นใส่เติมน้ำมันไปกลับ 2 อาทิตย์ <laughs>
Ja, visst. Öppet. Kan gå och buy lök.
<laughs> Yeah, I remember we come here and looking before, yeah.
Ja, visst.
ทุกคน ข่อยมาฮอดร้านที่ทำงานข่อยแล้ว ข่อยก็จะแวะซื้อช้อปปิ้งจักหน่อยนะคะ ซื้อของกินของใช้นิดนึงนะคะทุกคน ผ่านข้ามมาแต่ว่าบ่ได้เข้าไปในเมืองนะคะ เมื่อยนั่งรถไกลนะคะทุกคน มื้อนี้ข่อยกับเทศน์ให้พ่อใหญ่ฝรั่งอีกซะ เพราะว่าข่อยสูน <laughs> เอาละค่ะ ซื้อของได้ถุงปุ๋ยหนึ่งนะคะทุกคน เบิดเงิน 500
Yes, in Sweden we have earlier.
ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน
Samma blomma.
พ่อใหญ่ว่าถ่ายตั้งแต่ดอกไม้เก่าว่าซั่น <laughs> เดิมๆ ว่าซั่นค่ะ บ่มีแนวถ่ายเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ไปเสียเงินค่าน้ำมันซื่อๆ นะคะ Yeah, okay, but not now. Take the rest first.
Hon kanske går.